สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาวันนี้นะครับจะพา เอฟ ซี ทุกท่านมา ให้คุณแม่เจ้าของที่ต้นโพธิ์ทองเพิ่นขอโชคขอลาภให้นะครับเพิ่นจะทำพิธีแบบใดไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
จุดขอตัวดีเลยปู่
โอ ครับคุณแม่เพิ่นจะขอโชคขอลาภกับปู่ มุจลินนาคราชและกับองค์ปู่ ศรีสุทโธนาคราชเนาะครับเนาะ แล้วการจุดธูปไอ้ไข่นะครับ ติดบ่ล่ะครับ เดี๋ยวรอรุ่นเลขธูปนะครับคุณแม่เพิ่นทำพิธี จุดธูปเสียงไทายให้นะครับอยู่ที่ หน้าองค์ปู่มุจลินนาคราชและก็ ปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ ขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับที่ จุดธูปเสียงไทายขอโชคขอลาภให้เนาะครับเนาะ อยู่ที่ ศาลปู่ มุจลินนาคราชและก็ องค์ปู่ศรีสุโธนะครับ เอามาขอกราบขอพร กับองค์ปู่มุจลินนาคราชกันนะครับ และก็ องค์ปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาภูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาภูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาภูเชมิสาธุ วันนี้ก็มาขอ บูชาองค์ปู่มุจลินนาคราชนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะติตังพยามะนาคายะมุจรินนาคา สาธุโนพันเตยะมะยะมะ นะติตังพยามะนาคายะมุจรินนาคาสาธุโนพันเต ยะมะยะมะ ณติตัง พยามะนาคายะมุจริน นาคา สาธุโนพันเตยะมะยะมะสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อปู่องค์ปู่มุจลินนาคราชก็ดี หรือว่าปู่องค์ปู่ ศรีสุทโธนาคราชก็ดี ผู้กาทองใสพารวย และห้าเก้าแปดพารวยมาขออนุญาตถ่ายทำมาขอโชคขอลาภขอโชคขอชัยขอพรกับองค์ปู่ ทั้งสององค์ หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ผู้ข้ามาขอโชคขอลาภนำโดยให้แม่คุณแม่เจ้าของที่เพิ่น จุดธูปเสียงไทายให้เนาะครับเนาะ โดยธูปไอ้ไข่นะครับ ตัวแรกนะครับหานะครับให้เบื้องทางด้านซ้ายมือนะครับทางด้านขวามือเป็นคุณแม่เพิ่นจุดไว้นะครับ สงสัยเพิ่นจะจุดขอหาน้อยนะครับเก้าสี่เกตนะครับ เป็น ธูปเก่านะครับเก้าสี่เกตนะครับ ตัวไม้นี่คืออยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นธูปไอ้ไข่นะครับห้ามาแล้วตัวแรกนะครับ ตัวใดลุ้นกันนะครับ
แดงเบิ่งมันอันนั้น
เบื้องทางด้านซ้ายนะครับเด้อด้านขวามือนี่เป็น คุณแม่เพิ่นจุดไว้แต่สองสามมือหลังแล้วนะครับ ดูทางด้าน ซ้ายมือโอ้ห้าสองหนึ่งนะครับห้าสองหนึ่ง
ข้อยบ่เห็นมาสั่งก็เลยเขียนว่ามึงเบิ่งบ่
ห้าสองหนึ่งนะครับ
นั่นล่ะข้อยเขียนจังซั่นล่ะส่งไปให้มัน
ห้าสองหนึ่งครับห้าสองหนึ่ง แต่ว่าทั้งเก่าสี่เกตนี่เป็นทูบเก่าเด้อครับเด้อแต่ว่าบ่แตกก็เทือก็ได้ยังไว้นั่นเลยนะครับ
ข้อยบ่ได้ย่างเข้าไปใกล้มันน้ำ
ฝันว่าอย่างไดน้อครับคุณพ่อ
มัน กับ กับใจเทียบหลับจักว่าไปหยังบุ
อืม
รถนอนอยู่รถ นอนอยู่รถ ฝันว่าจักไปหยังบุกับยายเทียบนะ เพราะว่าเอา ไปซื้อเลขกันเนี่ยแต่ได้ทั้งล่างทั้งบนเว้ยแต่เลขล่างจื้อบ่ได้
นั่น
เลขล่าง
ศูนย์ศูนย์ที่ว่าจื้อบ่ได้เลย
เลขล่าง จื้อบ่ได้จื้อได้แต่เลขบน
เลขบนตัวใดน้อครับคุณพ่อ
ฝันว่า เลขบนกำลังสิออกเพื่อน เออเออออกก็จีจะฟังอยู่ว่าซั่นออกโลดสิฟังอยู่ว่าซั่น โลดเออออกแล้วว่าซั่น เดี๋ยวขึ้นไปเลยเห็นตัวลายซ้ายอยู่ หกตัวพุ่นนี่ เลขน่ะจื้อได้แต่เลขท้าย รางวัลที่หนึ่งน่ะ
ครับผม
จื้อได้ตัวเดียวจื้อได้ที่เจ็ดตัวเดียวโอ้ยอันสามตัวก็จื้อบ่ได้ มันลืม
ครับก็คือจำได้แต่สองหาง
แล้วจำได้ซะสอง
สอง สองตัวหางเดียวเนาะครับเนาะ
สามตัวสองตัวหางเดียวสิบเจ็ดเท่านั้นเอ้าเอาเลขรถใจเทียบเท่านั้นว่าซั่น โอ้ยว่าจะออกเลขรถใจเทียบแล้วว่าซั่นแล้วว่าจัง โอ้ยบ่ได้ ก็เลยว่าบ่ได้ซื้อเด้อว่าซั่น บ่ได้ซื้อว่าซั่นโอ้ย แต่ว่า
ฟังอยู่ฟังอยู่
ฟังอยู่
เออ
ครับครับ
แล้ว แล้วอ้าวว่าซั่น บ่ได้ซื้อเด้อว่าซั่นเลขรถใจเทียบนี่บ่ได้ซื้อเด้อออกแล้วว่าซั่น
อืม
โอ้ยออกแล้วบ่ได้ซื้อว่าซั่นก็เลยว่าตอนนี้ล่ะ ก็เลยเสด็จขึ้นห้วย เลข ชื่อได้เลยโอ้เลขสิบเจ็ดนี่เลื่อนว่าซั่น ว่าเลขออกมันบ่แม่นกูฝันว่าซั่นเลยว่าจังซี่ล่ะ ก็เลยจบเท่านี้ล่ะ
ครับผมเอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ
อืม